สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ แนะนำเมนูพิเศษอีกแล้วมาให้ท่านผู้ชมได้ลองทำกันดู นั่นก็คือสุกี้ยากี้แต่วันนี้จะทำในสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ โอเค มาดูวัตถุดิบในการทำสุกี้ยากี้ในแบบญี่ปุ่นกันเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้เราจะใช้ผักเยอะมาก นั่นก็คือ อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทองค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ หอมหัวใหญ่ เห็ดหอมสดค่ะ เต้าหู้ญี่ปุ่นค่ะ แครอท ตามด้วยผักกาดขาว วันนี้แนนจะใช้เป็นหมูคล้ายๆหมูชาบูนะคะ เป็นหมูสไลด์ อันนี้เราน่าจะเคยเห็นกันนั่นก็คือเส้นบุกหรือเส้นชิราตากิค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของน้ำซอสนะคะ ก็เริ่มด้วยน้ำสต๊อกค่ะ หรือน้ำซุป มิรินค่ะ โชยุ น้ำตาล แล้วก็อันนี้ไข่ไก่ เดี๋ยวเราจะมาทำสุกี้กัน สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำสุกี้ยากี้ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้แนนจะมาหั่นเห็ดให้ดูให้เป็นอย่างนี้ก่อน นี่จะมีประมาณ8แฉก ใครจะทำน้อยมากกว่านั้น จะทำน้อยจะทำมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ เราก็บ้างมีดลงไปเลยนะคะ ที่เห็ด แต่ไม่ต้องถึงกับสุดให้ตัวเห็ดมันขาดแยกออกจากกันเลยนะคะ นี่แค่นี้ ก็ไปอย่างนี้ ให้เป็นแฉกๆอะค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากหั่น ก็ไม่ต้องหั่นก็ได้ค่ะ ใส่มาลงไปทั้งชิ้นเลย แต่อันนี้เราทำให้มันเพื่อความสวยงาม โอเค บังไปให้ได้8แฉกอะค่ะ หรือใครอยากได้แค่4ก็ทำแค่4แล้วแต่ถนัดเลย ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำซอสสุกี้ยากี้กันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำน้ำซอสของสุกี้ยากี้ญี่ปุ่นกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำซุปลงไปค่ะ น้ำซุปเนี่ยทำง่ายมากค่ะ ถ้าขยันเราก็เอาโครงไก่อะไรอย่างเงี้ยมาต้มเอง จะเป็นปลาคัตสึโอะต้มกับน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้แนนใช้เป็นเนี่ยค่ะ น้ำซุป แล้วก็ตามด้วยมิรินค่ะ มิรินเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับน้ำส้มสายชู รสชาติหวานๆนะคะ ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำตาลเติมไปเองก็ได้เพราะว่าในอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นหวานค่อนข้างเค็มๆหวานๆอะไรอย่างนี้ ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยโชยุค่ะ ถ้าหาซื้อยากก็ซีอิ๊วบ้านเราก็ได้ค่ะ แล้วก็คน ตามด้วยน้ำตาล สักประมาณ2ช้อนโต๊ะก็ได้ แต่ว่ามันมีมิรินอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใส่มันเยอะมากก็ได้นะคะ โอเคทีนี้เราก็แค่รอให้น้ำตาลละลายแค่นั้นเอง คนแค่ให้น้ำซอสเข้ากันแล้วก็น้ำตาลละลายแค่นั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำสุกี้กันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำสุกี้ยากี้กันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะวางลงกระทะ อันนี้เราก็มาผัดหมูให้สุกนิดนึงใส่น้ำมันไปหน่อย แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ แยกมันออกมาหน่อย โอ้ย ผัดให้หมูเริ่มสุกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตุ๋นกัน โอเคค่ะตอนนี้แนนใส่หมูลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซอสลงไปนิดนึง เพื่อให้หมูของเราเนี่ยมันซึมตัวน้ำซอสลงไปจะได้มีรสอร่อยขึ้น โอเค แล้วก็ผัด ให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงพวกผักอะไรอย่างนี้ลงไปกัน เริ่มด้วยหัวหอมใหญ่ เรียงลงไปให้สวยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดจานกันอย่างนี้เลย ก็ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่น แครอทค่ะ เอามือหยิบมันลงไปเลย เต้าหู้เดี๋ยวค่อยใส่ ใส่ผักลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวตัวผักเนี่ยมันจะสลบลงไปแล้วมันจะมีน้ำออกมา มีรสชาติหวานยิ่งขึ้นทำให้สุกี้ของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามารอดูกัน แหวกๆหน่อย ราดน้ำซอสลงไปหน่อยค่ะให้มัน ยุบลงไป ราดให้ทั่วๆเลยนะคะ จะตามด้วยอันนี้เป็นเส้นบุกหรือเส้นชิราตากินะคะที่แนน ล้างแล้วก็หั่นให้มันขนาดพอดีคำ ไปแล้ว จะใส่มันลงไป ใครชอบมากก็ใส่มากเหมือนเดิม โอเค แล้วก็จะใส่ เห็ดหอม หน่อย ที่เราหั่นกันเอาไว้ ตามด้วยเห็ดเข็มทอง ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะใส่ให้มันพอดูสวยงาม แต่ถ้าชอบก็ใส่ไปอีกก็ได้ แล้วก็เต้าหู้ โอเคเท่านี้ เดี๋ยวเราจะราดน้ำซอส ลงไปอีกนะคะ ราดลงไปทั่วๆเลย เอาให้หมดไปเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวตัวผักของเราเนี่ยมันจะคายน้ำออกมา อีกนะคะเดี๋ยวเราจะตุ๋นมันไว้ก่อนปิดฝา เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันได้ที่กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้สุกี้ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองเปิดฝาดูกันเลยดีกว่ามันร้อนนะคะหาผ้าจับด้วย โอเค โว้ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ไข่ลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยแต่ถ้าใครชอบที่ไข่สุกเนี่ยชอบให้มันแบบสุกมากหน่อยเราก็เอาไปตุ๋นต่ออีกแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะแต่อันนี้เราจะจัดเสิร์ฟเลยก็ได้ค่ะเราจะเสิร์ฟพร้อมกระทะถ้าที่บ้านใครมีกระทะไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้อันนั้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับสุกี้ยากี้ (แบบญี่ปุ่น) ของเรานะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ